ตอนนี้นะครับฟาร์มไก่ในพระราชสำนึกของผมนะครับ เรามาติดตามกันนะครับ มีน้องหมาเพื่อนบ้านสองตัวน่ารัก มีไอ้อุ๊ของเพื่อน มีแม่ไก่กับลูกไก่หนึ่งคลอก พัฒนายังไงให้เล้าไก่ เจ้าของบ้าน ก็พักอยู่ ใช้เวลาคิดกรงนี้อยู่เรื่อยๆนะทำเรื่อยๆทำกรงเรื่อยๆ ตามกำลังเริ่มต้นที่0 บาท แฮะ น้องน้องน้องอย่าทะเลาะกันลูก น้องน้องน้องอย่าทะเลาะกันนะ